เบิรงนี่ก็จะเป็นทางคอนกรีต<ม>ตอนนี้ก็ท่าลูกค้าว่าสิมังเบิรงเพิ่นโทรมาแล้ว <S <S โดยสบายดีเอ้ยฮัลโหลมาทางโอโหเสถาโล่จนโอยนะตอนนี้มาทางจนโอยเนาะแล้จอดได้หรืมีโทรโดยโอ้ทยทีย่จะผสมปูนวะนี่โดยไม่เนาะเออไม่แต่ผสมปูนเนาะ กรรมกรก็จะให้เดือนเท่านี้เออบริเวณเมื่อเท่ากรรมกรเนี่ยดีว่าสาทเจปูนโอ้โหน้ำเอเลยเป็นบ่เล่นเลยอ๋อสะบายดีพี่น้องมดัดขบูลสุคนเนาะบ่าวาพี่นอ้องอ่าฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะที่ว่าติดตามเบาใจรีวิวเฮือนอยู่ลาวเนาะเมื่อนี้ก็จะมาให้เบิ่งเฮือนโมเดิร์นเนาะหลังหนึ่งเนาะที่ว่า ปลูกได้ประมาณสองสามเดือนแล้วเนาะแต่ว่า,ายัางมะทันได้ปล่อยออกเนาะมือนี้จะมารีวิวให้พี่น้องได้เบิง่งทั้งนอกทั้งในเนาะหวามเป็นในในเนาะส่วนเม็นทางก็จะเป็นทางคอนกรีตเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี้ก็จะเป็นทางคอนกรีตตอนนี้ก็ถ้าลูกค้าว่าซิมาเบิง่งเพิ่โทรมาละโดยสบายดีเอไยฮัลโหล อ,อ๋อกายตั้งหลักมาแล้วกายตั้งหลักมาแล้วมันสิมีหอมเข่าเบื้องซ้ายมือเดี๋ยนี่ไปกายเป่ออุตร์โฟมานาะมาทางอุ้งหัวใช่ไหมโดยโายมีอนกายตั้งหลักไปกับออกายมาน้อยหนึ่งกายเติบน้อยหนึ่งเ่าแหละประมาณร้อยเมตรนี่แหละมันสิ อ่าบ่ฮอดบ่ฮอดกลายมาประมาณร้อยเมตรนี่น่ะแล้วมันสิมีหอมเขาเบื้องอ่าทรายมือน่ะเป็นทางทรายคือ<ท>นอกกาสั่นภาพไปเนาะมันมีไปเหนอนกันดอกเห็นบ่แม่นบ่าตัวนี้ก็พบกันดิจิตัลแบ่งคขายต่อใส่ใส่หอมเบิ่งนี่หอมเขา้าเอ๊่ยอะไรบ้างนีน่เห็นบ่ อ่าลองลองปีนเขาหอมหอมเดืเอดยหอมปีนเขาหอมเดืนดๆงั้งนไม่ละไม่ละอ๋อตอนนี้แหละโดยแล้วการลงมาลงมาแล้วก็เลีเ้ยวเลี้ยวซ้ายมาเออเลี้ยวเลี้ยวขวาอ่าส่งโลเคชั่นให้กับเจ้านอตแต่ว่ากับเจ้าเบิ่งบ่เป็นนะั่นนะก็เลยได้โทรดีโอขอจากหน่อยให้ลูกค้ามาแล้วกับสีพาพี่น้องเขาไปเบิ่งทัง้งในเฮือนแล้วก็น,นอกเฮือนนะแล้วก็ จะย่างไปเบิงเฮือนอยู่นุนเนอโตกำลังพุกใหม่เนาะจักหน่อยลูกค้ากำลังมาเราจะจอดได้หมอนี่ลูกค้าเพิ่งกำลังมาเนาะ,นะสบายดีเอ้ยสบายดีเดี๋ยวเิาหุ๊ใส่ไปเลยโดย มาครับกัดตัวน่นกรเทือกนำนหขิอยู่นี่แม่เลยอีกันยาห้ากอมาตตดเมื่อวานใอมีทอมีระบายน้ำอางอนบ้างแมนมีบ่อนระบายน้ำานขัดเลยวหนองเลื่อยเส่นเน่อย โดยเปิดเบิ่งเลยติดหงอหงหนึ่งแต่ว่าห้องหงองตัวนี้กับตัวนี้มันสีสดหน้วยตัวนี้มันสี่อนันกันติแหแต่ห้องหน้ามีจำนวนหน้าสามตัวสามมีสามหน้าที่นห้องหน้าแล้วยัีใส่อีกคนดยีกนี้ อันนี้ห้องน้ำเออห้องน้ำอันนี้ห้อง,อ,งอันนี้ติดห้องน้ำรึป่าอันนี้ว่ะเนี่ยตัวนี้มีห้องน้ำโดำยออปีหนึ่งแบบตอนนั้นเราหว่าโบมีดอกเบี้ยคันว่าออประมาณสามปีคือว่าปีหนึ่งหันผ่านไปบ่มีดอกเบี้ยปีต่อมาหันมีเม,เมเเย์เมยแต่บางคนยังม่รับดูบอกบ่เอกสารแบบเราเห็นให้หมดเลย โดยปีป oh. ีแล้วแล้วเอาจะไหนถูกเขาเข้าวหมดเลยตรงนี้รวมแล้วแล้วเอาปีแล้วเอาเปอร์เซ็นต์เทอะไรต่อปีเฮาโบนียายแต่ว่าต่ำกว่าธนาคารนี่แหละโดยโอ้ต่ำกว่าธนาคารโดยเออต่วธนาคารต่ำกว่าเราแล้วั่านีดีว่าคือเนี่ยพกติเขาดาวธนาคารก็ต่ำอยู่เรื่อยๆโดยตอนนั้นมีคนมาซื้อเพื่ออยู่ฮั่นกะคือเราก็ผ่อนนั่นแหละผ่อนประมาณห้าปีแต่เรากา จ่ายก่อนประมาณ30มสิบเปอร์เซ็นต์นเราก็คืนอยู่ได้เลยแต่ละเดือนก็เราก็จ่ายเป็นเดือนหรือว่าเป็นเป็นงวดเป็นปีก็ได้คืนอ,อยู่นำ้ลนำลมน้ำรจเข้าเป็นงวดเป็นปีก็ได้หแน่นรือเอ่าเนสมุิว่าเออย,ยอยกหรก็จะจ่ายิได้หอยวุ้ยหน่อยายที่จจ่ายเป็น3มเดือนหเดือนอ ก็ได mm. uh. uh. oh. um. um. ้ึ้นอยู่นะเมาลมกันโดยแซ่ซ um ีเรามาเพราะเวลาตัอเบอร์นี่ไเซ่เขาบก่าให้พอลซแต่พอจะเจบเบงโลกที่สั้นไปแล้วเนี่ยพูดได้ถึงพอลซับวันมีปัญหาแล้วก็จะมาเบิ่งโลกที่นอีย่างกนยากไโทรหาแน่เลยด้วยด้วยเีว้อยของงามอยู่ไหนเออของงามามันหลวมกันกับตัวนี้คือคือคอยลูกเต้าสองคนสชนไ มนีบอกวุ่นน้ำพงห้องนนห้องรวมกันนะแต่ตอนนั้นห้องห้องน้ำห้องนอกแล้วก็มีห้องสตูห้องนั้นก็โอเคอยู่งามงามมากนะสี่ร้อยเรากะแม่นเรากะเห็ดเราก็ก่อดินจีคือตอหนั้นนะกอดินจี เออปูเพราะใหม่เ่าเข่ามันถือขั้นเกี่ยวป่วนนี่มีวะเนี่หนะให้กันเฮาเอองามอยู่เราล้มง่าดอกไอ้น้อยสบายเออแมียนรถหี่ได้สองคันแซกมานี่แล้วก็จอดนี่ถือต้องรถมีสองรถตึนีิก็ตุนนะครัเฮ้ยเออแซ่ค้อนนี่นี่บ้านเดืยวกับจีซ่องสามขันคันบูมีสวนหขนาดหน่อยบูมีสวนอันนี้อะไรกับ ไม่ไม่เ,เป็นส่วนเบิดนี่<อ>ยันสิเป็นบนะุตร <c oughs> นี่ก็รู้ไม่เป็นได้ไรตัวเซ่เงี้ยนี่บางตัวเซ่ซื้อแหน่อยเนี่เด้ออ๋อได้ได้ได้เลยลุงนำร้อนประกันส่วนตัวนะขอบใจเด้อซื้อวันนี้ไรเจ้ามันเขาซื้อต้นเออต้นขอบใจเด้อต้นเด้อโดยโดยโดยขอบใจกันอั้งนตอนนี้ลูกค้ามันบิ่งเฮียนตอนนี้เพิ่นก็จะเมื่อไรเนาะถ้าจะลมนำจ้าของเ้าดินมะถุนกูมันน้อยน่อยได้เนี่ ผมยื้อใส่น้าป้แมนแมนแมนอันนี้จะเป็นดินจะสั่นหมดเลยบ่อดินบุคคลนะ่ะบ่นีบ่บ่บ่มีดินจะสั่นโบสตัวฟาเองนะดินบุคคลโอ้เขาจะซื้อเลยไหมแมน่นเดี<อ>๋ยววันกี้ลูกค้ามาเบิ่งเฮือนเนาะพี่น้องเนาะวันกี้กับเขาไปเบิ่งทางนายแล้วกะ็สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะสิอธิบายรายละเอียดให้พี่น้องเนาะทั้งหน้าเฮือนเนี่ยทั้งหน้าทางนี่ ประมาณสิบหกเมตรเนาะยาวไปประมาณประมาณสาเมตรเนาะพี่น้องเนาะเขามาก็จะมีสวนดอกไม้เนาะสวนดอกไม้แล้วก็มีหน้าเฮือนเหล็กน้อยเนาะกะบอกกว้างบัน,น้อยบกกว้างกะธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเขามาหุบทรงเฮือนกจะใจเบิ่งหุบทรงเฮือนกะเป็นประมาณนี้เนาะหุบทรงเฮือนเนาะจะพาอย่าง เบื่องข้างๆางเฮือนกันเนาะพี่น้องเนาะบางทีลูกค้ามาเบื่องเฮือนทั้งนี้ก็ยังประมาณเมตรปลายเนาะแต่ว่าเราเป็นใส่กล้องเลนเยาวคือว่าเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องหนาเฮือนเออบนแมนข้างเฮือนจะมีกกม่วงแล้วเพิ่นจะปลูกเนี่ยอันนี้เป็นหลังบ้านเนาะหลังบ้านตัวนี้ยังประมาณสองเมตรเกือบสามเมตรอันนี้กับประตูเข่าเฮือน มาเบื้องนี้ตัวนี้ก็สามเมตรเนาะความกว้างสามเมตรความกว้างประมาณประมาณสามเมตรเป็นต้นนีสตาเนาะแต่สืผ้าพี่น้องขับไปเบื้องท้างในเนาะนี่อันนี้คำว่าพี่นอพี่น้องเนาะเ่็นจะใส่ โคมไฟโซเนาะเฮืออนแหมนสไตล์โมเดิร์นต่างประเทศเด้อพี่น้องเนอะข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นห้องหับแขกเข้าวมาเบื้องขวามือเนาะก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนมีห้องน้ำติดเนาะมีห้องน้ำติดนี่ห้องน้ำก็กว้างสะอาดงามตาเนาะ มาห้องห้องน้ำนอกเครื่อนเนาะก็จะเป็นประมาณเนี่ยใส่กล้องตัวมันบมาจากอันนั้นพูดว่าปับกองนี่ใส่กล้กองเลนส์ยาวใส่ก้องนาะอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องนอนห้องนอนที่ว่าติดห้องน้ำเนาะห้องนอนติดห้องน้ำอันนี้ก็เป็นห้องนอน คือห้องน้ำ<ม>ตัวน,นี้ห้องนอนหันมีสองห้องใส่ห้องน้ำเดียวกันเนาะประตูมันซอดกันเนาะอันนี้ก็ทางในหืองนนก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้องตัวน,นี้ก็เป็นห้องนอนน่ะแต่ว่าห้องน้ำชี้ใส่กับตัวน,นั้นมันซอดกันมาโซนนี้ก็จะมีทีวีมีโต๊ะมีเฟอร์นิเจอร์บ่ลายเนาะมาทางนี้ เป็นเฮื่อนครัวพี่น้องไปนี่เี่ยีถอนออกไปได้ปึ๊บปึ๊บ,บตอนนี้ฮักกษีได้ปิดประตูแล้วเนาะเบิง้งใส่พี่น้องสามร้อยไปยเกือบสี่ร้อยเนาะสามร้อยไปยเกือบสี่ร้อยจนตอนนี้รีวิวให้พี่น้องเบิ้งเฮื่อนหลังนั้นเนาะ และลูกค้าก็ได้กลับแล้วเนาะตอนนี้สีพามาเบิงเฮือนปุูกหม่เนาะทีกำลังก่อสร้างใกล้เสียแล,แล้วตัวนี้เนาะมาเห็ดเปียกเนาะขับไปเบิงข้างในกันเลยเห็ดยังนี่โอ้กำลังผสมพูนเนาะเอ,อ ตอนนี้กำลังก่อสร้างเนาะเพื่อนล่งนี้กันนาทีเจ้าผสมปูนวันนี้โดยนี่แล้นะเออไม่แต๋อผสมปูนเนาะกรรมกรก็จ้าให้เดือนเทน่านี่เออโบแมนมือเท่ากรรมกรเนี่ยมือเจ็ดสิบกรรมกรมือเจ็ดสิบเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเปล่โดยเออมาได้แข่งได้จานนี่มาแต่แข่งเลี้ยงจันอ๋อแข่งเลี้ยงจันเนาะ ได้เห็นได้เจ็คมืออะไรจุนี่เจ็ดใจเจ็ดเป็นมือเจ็ดเป็นมือสีฮอนเดือนอยู่ปะสีฮอนเดือนอยู่ก็ฮอดแลวเนออาะอันวะนสไลด์จะมีแต่เห็ดพวกสาพวกอันนี้เนี่ยวะเออเป็นหับเหมาเป็นเหมาเจ้าหับเหมาอ่ะเออหับเหมาเอาคือว่ามานั่งคนนี้นะคำบอก <laughs> นาทีอันนี้ยังนี่ผสมปูแล้วยืนขึ้นยังนะเจ้าว่ะแมนบอกเดมือเท่าไหรจ้าบอกเจ้าเาดมือเท่าไหรเมื่อละหกสิบหกสิบเจ็ดสิบเนาะมาได้แข่งได้นี่วรวมไสอ๋อมาได้จิกเมื่อแล้วจ้าเออไปจะ้าสาบในนี้เนาะ โอนแตนเป็นสางสาบเป็นสางสาบเลยมือไงไอเขาสิบอ๋อสางสาบเลยมือกาสิบเนาะเข่จะเลี้ยงข่าวเลี้ยงน้าบอกอ๋อเลี้ยงข่าวเลี้ยงน้ามือกาสิบโอ้เปิเาสาบอันนี้อ๋อก่อนที่สาบเอาน้ำใส่ก่อนมันบอกเออ อ๋อถือว่าไปเจาสำนานเนาะไปเจะเป็นสางด้วยำน,นะาะสำนานเติบอันนี้ก็เป็นสางกอ่อสร้างสางราบเนาะบมมีมือผักไปเหตุดเวยยงเนี่ยมีผักผักวันสินอ๋อผักเตนส่วงวันสินมันบ่โอ<ด>ออืม ท,ท,ทุกวันสินกับพักเลยเนาะนเออนอนอยู่นี่เลยวะเออนอนอยู่ทงนันเนาะประมาณจักเดือนอย่างสี่เหลวสาบมันเห็นบ่ประมาณเดือนปลายประมาณเดือนปลายจสาบมัเป็นวะ มีแต่ผสมปูเลยยืนให้กัจจอย่างเดียวโดี่ก็ได้ขึ้นปูให้กัเจอาเออคือบุเฮียนสาบบ่เป็นสางได้หลเด้เห็นบะเป็นสางสาบกัจจอยได้มือเท่าไรคะมอเสนสายเส้นสากัจจก็เลี้ยงข่าวเลี้ยงน้ำบ่กัจจอยห้เป็นมือบ่หรือว่าแบบฮอดเดือดแล้วก็จะจังให้ แล้วแบบงูที่มาโบะกนี่เห็นแล้วบอกกจริงใจกันเดียวอ๋อแล้วหมดหลังว่ะอ๋อหมดหลังนี่ก็ประมาณมเกือบเดือนปลายพลาะหน่อมประมาณเกือบเดือนปลายสาบพวกอย่างวะนวี่นีกว่าสาบตาปูนโอ้คนนั้นโค่นน้ำ ใาญ่ยังไงเห็ดนี่นะบอกใาญ่ยังไงนี่ยหญ่เว้ยยากเออจะก็เป็นสร้างวะอ๋อห้องสร้างมันบ่้างมันอยู่เทิงแมลซางฮะเห็นปะเออคนนั้นสร้างใหญ่หุ่นอยู่เทิงเลยนะผมจะเห็ดละเอียดดีเนาะคน สังมาแต่แข่งไม่สางนี่อ้ยดมใจเป็นไรอ๋อเป็นผู้บ่าวดมใจมันน่ะเออไม่เห็นได้จ๊กมือแล้วจีนีนะเนะได้จ๊กมือแล้วจีนีโอ้โได้จ่ามือมันนี่แหละเออเมาเลยรเป็นบ่หับเมาเลยรเป็นบ่เล่นไหมอ๋อไอเจ้าหับเมาเออโอเคโอเคกลับกันเด้อกลับกัน อนนี้ก็มาแถามพี่น้องที่ว่าก็จะเป็นสางเนาะสางหั่นยู่ล้าหั่นในมือละแสนเสนซาวมือละแสนซาวถ้าเป็นถ้าเป็นเงินบาทกับประมาณเท่าไหร่วะลอยบาทนี่ในเแสนหนึง่งเดี๋ยวนี้นะเงินเงินลอยบาทไทยนะเป็นเงินกีบกับประมาณแสนหนึ่งเนาะกับมันมือหนึ่งประมาณส0หรือยว่า200ปสองรอยไปเนาะถ้าเทียบใส่งเงินไทยเนาะ แต่ว่าคันยูไทยนี่เป็นสางนี่ประมาณ4ี่หรอยเนาะแต่ว่าอยู่ลาวมือหนึ่งประมาณเสนสาวถาเทียบเงินไทยกับประมาณ200รอไปเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ตอนนี้เราก็สิได้กลับกันเนาะฝากพี่น้องอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยเนาะที่ว่าติดตามเบาใจขายดินอยู่ลาวเนาะฝากไลไ์ฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจเนี่ยเด้อ าสามารถติดตามคลิปใหม่เนาะต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย